การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันห้องโซ่ปักดำและห้องเกียร์ป้อนลำเลียงสำหรับรถดำนาคูโบต้า เพื่อความปลอดภัยในการบำรุงรักษารถดำนาคูโบต้าต้องดับเครื่องและล็อกเบรกก่อนปฏิบัติงานทุกครั้ง การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันห้องเกียร์โซ่ปักดำและห้องเกียร์ป้อนลำเลียงจะอยู่ตำแหน่งแผงปักดำด้านหลังของรถดำนาให้ผู้ใช้วางแผงกล้า ดับเครื่องยนต์ และล็อกเบรก การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันห้องโซ่ปักดำสำหรับจุดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันห้องโซ่ปักดำมีหลายจุดซึ่งในแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันให้ผู้ใช้ศึกษาเพิ่มเติมในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา ให้ผู้ใช้ถอดปลั๊กถ่ายน้ำมันห้องโซ่ปักดำออก ถอดปลั๊กเติมน้ำมันเพื่อให้น้ำมันไหลได้เร็วขึ้น จากนั้นเติมน้ำมัน UDT ให้ล้นออกจากช่องตรวจระดับน้ำมัน การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ห้องเกียร์ป้อนลำเลียง ถอดปลั๊กถ่ายน้ำมันห้องเกียร์ป้อนลำเลียงออก ถอดปลั๊กเติมน้ำมัน UDT เพื่อให้น้ำมันไหลได้เร็วขึ้น จากนั้นเติมน้ำมัน UDT ให้ล้นออกจากช่องตรวจระดับน้ำมัน เพื่อป้องกันไม่ให้ห้องเกียร์ป้อนลำเลียงเสียหาย ควรใช้น้ำมัน UDT ของแท้จากคูโบต้าเท่านั้น ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าและติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร 02 909 1234